หากพูดถึงการชาร์จแบตให้กับโทรศัพท์ ตามปกติทุกคนคงนึกถึงการชาร์จโดยสายอะแดปเตอร์ และหากต้องเดินทางไปไหนมาไหน ก็ต้องพึ่งพาแบตเตอรี่สำรองหรือ พาวเวอร์แบงก์ นี่คือสิ่งที่หลายๆคนทำกันโดยทั่วๆไป แต่ยังมีอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่เรียกว่า การชาร์จแบบไร้สาย ซึ่งจะพบได้ในสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆ โดยนับเป็นเทคโนโลยีที่กำลังมาแรงในยุคไร้สายแบบนี้ แล้วทุกคนรู้ไหมคะว่าแท่นชาร์จไร้สายที่สามารถนำโทรศัพท์ไปตั้งแล้วมีแบตเข้าไปข้างใน โดยที่ไม่ต้องเสียบสายอะแดปเตอร์นั้นเขาทำกันอย่างไร
วันนี้เรามีคำตอบมาให้รับชมกันค่ะ ส่วนสำคัญในการทำให้มือถือชาร์จไร้สายได้ คือขดลวดเทสลา เป็นหม้อแปลงที่อาศัยหลักการเรโซเนนซ์ในวงจรไฟฟ้า โดยมีแกนเป็นอากาศ สามารถสร้างแรงดันไฟฟ้าระดับสูงได้อย่างน่าตกใจ ซึ่งเป็นหนทางนำส่งคลื่นวิทยุและโทรทัศน์ในเวลาต่อมา นอกจากนั้นการค้นพบที่น่าสนใจที่สุดในเทสลาคอยล์ก็คือ สามารถส่งพลังไฟฟ้าผ่านอากาศที่เบาบางได้ เทสลาคอยล์ถูกสร้างขึ้นโดยนิโคลา เทสลา ซึ่งเป็นนักฟิสิกส์วิทยาศาสตร์ชาวโครเอเชีย เขาเคยได้ลองสร้างเทสลาคอยล์ขนาดยักษ์เพื่อสร้างสนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความถี่สูงมาก จนสามารถส่งกระแสไฟฟ้า หนึ่งหมื่น วัตต์ผ่านอากาศ และสามารถจุดหลอดไฟฟ้าที่อยู่ห่างออกไป สี่สิบ กิโลเมตร ได้มากกว่า สองร้อย ดวง มี
Wireless power transfer tech.
อยู่หลักๆสองแบบก็คือ แบบที่หนึ่งเรียกว่า
Inductive coupling.
คล้ายขดลวดส่งรับเหมือนหม้อแปลง แบบที่สองเรียกว่า
Resonance coupling.
ส่งรับสนามแม่เหล็กด้วยความถี่เดียวกัน หม้อแปลงต่อ
Capacitor.
ทั้งสองฝั่ง การชาร์จแบบไร้สายนั้นได้พลังงานมาจากการส่งสนามแม่เหล็ก โดยส่งจากตัวชาร์จไปยังสมาร์ทโฟน ที่ตัวชาร์จจะมีขดลวดสร้างสนามแม่เหล็ก และเมื่อนำสมาร์ทโฟนมาวางทับ สนามแม่เหล็กนั้นจะถูกเหนี่ยวนำโดนไปยังขดลวดรับที่สมาร์ทโฟน ทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าที่ขดลวดนั้น เมื่อมีสนามแม่เหล็กตัดผ่านขดลวดโลหะ ก็จะเกิดไฟฟ้านำไปชาร์จแบต
Hey, so let's go. Cause I'm in the stars tonight. So watch me bring the fire, set the night light. Hey, shining through the city with a little funky soul. So I'ma light it up like dynamite. Whoa.